ขาเมาสั่นกันทั้งไทม์ไลน์หลังเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดแอบส่องไอจีของแรปเปอร์หนุ่มฮอตโต้งทูพีแล้ว เจอภาพเข่าชนเข่า กับสาวสวยลูกคุณหนูทำเอาคอมเมนต์พุ่งทันทีว่า นี่เปิดตัวแฟนใหม่หรือเปล่า สาวคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือแพท พัชรวิภา โพธิรัตนังกูลทายาทตระกูลดัง และดีไซเนอร์เครื่องประดับสุดเก๋หนึ่งในหลานสาวของท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริ เป็นผู้ก่อตั้งปากนายเลิศ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหญิงคนแรกของไทย เส้นสายวงสังคมแน่นครอบครัว เป็นที่รู้จักในระดับไฮโปรไฟล์กันทั้งบ้าน แพทเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณแม่สนพิษและคุณพ่อร้อยโทชุติพัฒน์โพธิรัตนังกูลพี่น้องของเธอต่างเป็นบุคคลที่คุ้นชื่อในแวดวงสังคมส่วนตัวแพทเองก็มากด้วยความสามารถหลังจบจากอเมริกันสคูลที่อังกฤษเธอลุยต่อสายศิลป์เรียน foundation ที่ Chelsea College of Art ก่อนต่อยอดด้านจิวเวลรี่ดีไซน์ที่เซ็นทรัลเซนต์มาร์เทนส์สถาบันชื่อดังระดับโลก เธอเป็นดีไซเนอร์และเจ้าของแบรนด์เครื่องประดับแพชรวิเพอร์ผลงานสไตล์มินิมอลแบบหรูหรา เป็นที่ชื่นชอบของทั้งคนในไทยและต่างประเทศ เรียกว่าทั้งโปรไฟล์ครอบครัว และความสามารถจัดเต็มแบบครบเครื่อง